กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะจากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ จากช่องรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆ0990641307ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะหรือพี่ๆสามารถ add ID Line ค่ะ ด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนะเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ20รูป20องค์ด้วยกันเนาะพี่ๆเนาะ20รูป20องค์ด้วยกันนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะพี่ๆนะ ดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะแต่ว่าถ้าเป็นปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ๆนะต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนนะคะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะน้องส่งให้ฟรีเลยค่ะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ ที่ไหนนะคะในประเทศไทยน้องส่งให้ฟรีได้เลยค่ะถ้าพี่ๆพร้อมโอนสะดวกโอนนะคะ พระช่องน้องนะคะพี่ๆพระเหมาพระบ้านนะคะพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆเนาะ องค์ที่หนึ่งค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะหลวงพ่อเงิน2500ค่ะพี่ๆนะ2500ค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ พี่ๆชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ เป็นพระครูลุงค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระครูลุงค่ะวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆนะ พระครูลุงวัดท่ากระบือค่ะ2484ค่ะพี่ๆพศ2484ค่ะเป็นพระครูลุงค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ วัดท่ากระบือค่ะพี่ๆนะวัดท่ากระบือค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อบุญค่ะพี่ๆองค์นี้ค่ะข้างๆเขียนหลวงพ่อบุญด้านล่างเขียนหลวงพ่อเปิ่นค่ะ หลวงพ่อบุญค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะรุ่นมหามงคลค่ะพี่ๆนะรุ่นมหามงคล99ค่ะพี่ๆ สุทันทะค่ะพี่ๆสุทันทศิลารามค่ะพี่ๆหอศิลป์ค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ครั้งที่1พ.ศ. 2507ค่ะพี่ๆนะ ครั้งที่1วัด250ขออภัยค่ะพี่ๆพ.ศ. 2507ค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะด้านหลังเป็นยันอย่างนี้เลยนะคะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะชอบถูกใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่คงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่คงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆวัดถ้ำขุนไกรค่ะพี่ๆนะวัดถ้ำขุนไกรค่ะ หลวงปู่คงค่ะพี่ๆนะหลวงปู่คงค่ะ วัดถ้ำขุนไกรค่ะพี่ๆนะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปเป็นพระอาจารย์ขันค่ะพี่ๆนะเป็นพระอาจารย์ขันค่ะด้านข้างค่ะ วัดนกกระจาบค่ะพี่ๆนะวัดนกกระจาบค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ พระอาจารย์ขันค่ะพี่ๆนะเป็นพระอาจารย์ขันค่ะวัดนกกระจาบค่ะพี่ๆสวยเดิมเก่าเดิมกันทุกรูปทุกองค์เลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆกันทุกรูปทุกองค์เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆ2513ค่ะพี่ๆองค์นี้ไม่มีชื่อบอกค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ2513ค่ะพี่ๆพศ2513ค่ะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อคล้ายค่ะ วัดสวนขันรุ่นที่1ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่1ค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะพี่ๆรุ่นที่1ค่ะสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ห่างหายไปนานค่ะต้องกราบขออภัยค่ะพี่ๆน้องกลับมาลงเช้าเย็นเหมือนเดิมนะคะพี่ๆนะกลับมาลงเช้าเย็นเหมือนเดิมค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อฉุยค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อฉุยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเขียนค่ะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อเขียนค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เหรียญขวัญถุงค่ะพี่ๆนะเขียนเหรียญขวัญถุง2505ค่ะพี่ๆพ.ศ. 2505ค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆต่อไปองค์นี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะเป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆพระช่องน้องสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะพี่ๆนะหลายที่ต่างที่มาค่ะพี่ๆพระช่องน้องต่างที่ต่างที่มานะคะพี่ๆนะค่ะกันมาค่ะ ปล่อยให้พี่ๆในราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นเนาะพี่ๆเนาะราคาองค์ละ700 บาทราคาถูกๆราคากันเองเลยค่ะพี่ๆนะ ราคาถูกๆราคากันเองเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านเนาะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่นะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พี่ๆไม่แน่ใจว่าเป็นองค์ไหนนะคะถ้าชอบสามารถแคปรูปค่ะแล้วส่งไปในไลน์น้องได้เลยนะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจะหาและถ่ายรูปส่งไปให้ดูค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อบุญค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อบุญค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่บุญค่ะพี่ๆหลวงพ่อบุญค่ะองค์นี้ค่ะฐานค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะหลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านเนาะพี่ๆเนาะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ครูบาอินทนนท์ค่ะพี่ๆนะองค์นี้ค่ะเขียนสีนวลค่ะพี่ๆ วัดช้างค่ำค่ะพี่ๆป่าซางลำพูนค่ะพี่ๆนะลำพูนค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้เป็น วงเขาเรียกวงเล็บไว้หลวงพ่อปวนค่ะพี่ๆนะ วัดช้างข้ามป่าซางลำพูนค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะองค์นี้ไม่เคยเห็นค่ะพี่ๆนะน้องยังไม่เคยเห็นนะคะนี่ครั้งแรกค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆเนาะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงถูกใจยังไงติดต่อมาทักมาได้นะคะพี่ๆนะ แอด ID Line ค่ะ ด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ๆเนาะเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขออนุญาตทวนช่องทางการติดต่อทวนช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ 0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะ 0990641307 ค่ะ หรือพี่ๆสามารถแอด ID Line ค่ะ ด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆนะเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขออภัยค่ะพี่ๆอาจจะมีเสียงจิ้งจกร้องนิดหน่อยต้องกราบขออภัยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบองค์สุดท้ายค่ะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบองค์สุดท้ายของวันนี้ค่ะพี่ๆนะของวันนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะ ปล่อยให้พี่ๆในราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นค่ะ เก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเนาะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะ ชอบยังไงถูกใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยเนาะพี่ๆเนาะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าเป็นปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆนะต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะน้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆ20 รูป 20 องค์ด้วยกันนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆโทรมาตอนนี้นะคะ น้องว่างสะดวกรับสายตลอดนะคะ พอดีน้องปิดเทอมแล้วค่ะพี่ๆนะน้องปิดเทอมแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดนะคะ พูดเร็วไปพูดช้าเกินไปอย่างไรติชมได้นะคะ พี่ๆนะติชมได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยค่ะพี่ๆนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ